วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูความคืบหน้าของบ้านตัวอย่างเฟสใหม่ของผมนะครับ เฟสนี้อยู่ตรงซอยตรงข้ามท้องฟ้าจำลองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เฟสนี้มีทั้งหมด 8 หลังนะครับ บ้านหลังแรกกำลังสร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 80-90% แล้วนะครับ ก็จะ ฉาบ skim coat ทำฝ้าปูกระเบื้องในห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการทาสี ติดอลูมิเนียม ติดประตู แล้วก็ปูกระเบื้องพื้น ทาสีทำเคาน์เตอร์ครัว ติดสุขภัณฑ์พวกนี้นะครับ อีกก็ประมาณ 15% นะครับ ตอนนี้ก็ ด้านนอกก็ขุดทำท่อระบายน้ำรอบบ้านนะครับ แล้วก็ฝ้าก็กำลังทำอยู่ ส่วนยอดจองนะครับ เฟสนี้ก็ยังไม่ได้มียอดจองเลยแม้แต่หลังเดียวนะครับ ด้วยความที่เราไม่เคยมาลุยพื้นที่ต่างอำเภอด้วย เราเคยทำแต่ในเมืองร้อยเอ็ดที่มันมีความต้องการบ้านสูงนะครับ บางทีขายกระดาษหรือสร้างไปสักนิดสักหน่อยก็มียอดจองแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะขายไม่ได้นะ เพราะบ้านตัวอย่างเราก็ยังไม่ได้เสร็จเลยนะครับ ถ้าบ้านตัวอย่างเสร็จเราก็มีโอกาสอัดแอดโฆษณา ช่วงนี้ก็เลือกตั้งเสร็จแล้ว พวกป้ายการหาเสียงก็ลดลงแล้ว เราก็มีโอกาสไปติดป้าย รอบตลาดรอบพื้นที่แถวนั้นนะครับ ให้คนสามารถเห็นโฆษณาของเราได้มากขึ้นนะครับ จริงๆเราก็มีแค่ 8 หลัง แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยที่เป็นข้าราชการที่ทำงานในโซนเนี้ยข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือทำงาน ร้านค้าที่มีเป็นบริษัทเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราคือโซนนั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีมากกว่า 8 คนแน่นอนนะครับ ก็ยังมั่นใจอยู่แต่ว่ายอดจองตัวนี้ยังไม่ได้มาเฉยๆนะครับเดี๋ยวรอดูบ้านตัวอย่างหลังแรกก่อน ส่วนการขายถามว่าตอนนี้ยังจะขายเป็นบ้านสั่งสร้างอยู่ไหมเราขอรอดูอีกนิดนึงนะครับ ถ้าทำบ้านตัวอย่างเสร็จมันไม่มียอดเข้านะครับ หรือว่าคนไม่กล้าตัดสินใจจองไม่กล้ามากู้ซื้อที่ดินกู้สร้างบ้าน หรือราคาประเมินไม่โอเคหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ เราก็จำเป็นต้องอาจจะต้องกู้เงินมาขึ้นให้มันหมดทั้ง 8 หลังเลย เราก็จะ เปลี่ยนจากการทำบ้านสั่งสร้าง เป็นการกู้เงินมาสร้างแล้วก็ขายนะครับ ซึ่งการที่เรา มีบ้านสร้างเสร็จพร้อมขายเนี่ยโอกาสการปิดการขายมันจะง่ายกว่านะครับ คนเราตาสีตาสาขับรถผ่านไปผ่านมาทั่วไป อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายอยากได้บ้าน แต่ว่าเห็นมีโครงการเอาแวะดูซะหน่อย พอแวะดูแล้วเอ้ยซื้อเก็บไว้ซะหน่อยเผื่อลูกจบมาได้อยู่เผื่อได้มาพักใกล้ที่ทำงาน หรือว่าบางคนที่ไม่เคยอยากได้บ้านเลย แต่ทำงานแถวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีบ้านสักหลังก็คงดี จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลๆแบบว่าอาจจะบ้านอยู่อีกอำเภอหนึ่งแต่มาทำงานอำเภอนี้ แต่ถ้าซื้อไว้ก็จะดีกว่าต้องเอาค่าน้ำมัน ต้องไปจ่ายค่าน้ำมันในการเดินทาง หรือว่าเสียเวลาในการเดินทางตอนเช้าที่มันรถติดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีบ้านแล้วเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ มันจะไม่เหมือนแต่ที่แบบมีแต่ที่โล่งๆ เอ้าฉันจะมาเอาแปลงนี้ฉันต้องรออีก 6 เดือนเหรอ ฉันต้องรออีก 1 ปีเหรอ แต่ถ้ามีบ้านก็คือมาดูปุ๊บ ก็หลังนี้ยังไม่มีคนใช่ไหมงั้นเอาหลังนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะครับ กลยุทธ์เราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ แผน 1 ไม่ได้เราก็อาจจะต้องไปแผน 2 นะครับ แผน 2 ไม่ได้เราก็อาจจะต้องไปแผน 3 มันต้องปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ มันจะไม่เหมือนเฟสในเมืองเฟส 4ที่ผมทำก็คือแค่ประกาศนะครับ ตอนนั้นก็มีโครงสร้างนิดหน่อย ก็มียอดจองเต็มแล้วนะครับ แต่นี่ก็คือทำมาเกือบ 100% ยังเงียบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มมันเริ่มจะไม่เหมือนข้างในเมืองแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมบ้านกันนะครับ วันนี้ฟังแนวทางวิธีการแล้วเดี๋ยวไปชมบ้านตัวอย่างกันว่าทำไปถึงไหนครับ วันนี้จะเริ่มพาดูจากหลังบ้านนะครับ หลังบ้านเนี่ยตอนนี้กำลังขุดท่อระบายน้ำนะครับท่อระบายน้ำเนี่ยคือได้ขุดลึกมาก สาเหตุที่ได้ขุดลึกเพราะว่าถังแซกมันอยู่ต่ำนะครับ พอถังแซกมันอยู่ต่ำเราก็เลยต้องขุดท่อระบายน้ำเนี่ยต่ำด้วย เพราะว่าท่อถังแซกมันบังคับว่ามันต้องไหลเข้าบ่อพัก พอบ่อพักนั้นต่ำทุกอย่างมันเลยต้องต่ำต่ำตามหมดเลยครับต่ำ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 แล้วมันก็จะต่ำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันต่ำมาก มันก็อาจจะต่ำกว่าของถนนหลวงได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก่อนที่จะวางถังแซกเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ คือถ้าท่อถนนหลวงมันไม่ได้ท่อใหญ่ มันไม่ได้ท่อพักน้ำขนาดใหญ่ แล้วท่อเราก็อยู่ต่ำกว่า การที่น้ำมันจะไหลออกไปท่อหลวงน่ะ มันก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องวางแผนกันดีๆด้วย ส่วนตัวบ้านนะครับ ตรงภายนอกบ้านเนี่ยยังไม่ได้ทำฝ้านะครับ แต่ว่าพื้นผิวนี่คือ skim coat หมดแล้วนะครับ แล้ว skim coat เราจ้างช่างอยู่ตารางเมตรละประมาณ 60 บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเหมาเลยนอกใน 15,000 ก็ skim ทุกที่นะครับ ยกเว้นตรงนี้เพราะว่าช่องลมเนี่ยเราฉาบไม่ได้ เราก็เลยไม่ได้ skim นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น Viva Board นะครับที่เรามาติด ส่วนตรงนี้ก็เป็น C Channel โรงจอดรถเนี่ยเริ่มทำฝ้าแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเหล็กคานเนี่ย เหล็กคานมันก็จะโผล่มา อันนี้เราต้องทำฝ้าปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะต้องทำหลายๆวิธีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับ อันนี้แค่ทำโครงแล้วก็ยิงแผ่นฝ้าไว้เฉยนะครับ ยังไม่ได้ฉาบ ฝ้าก็จะปิดอ้อมมาด้านหน้าด้วยนะครับ ก็คือปิดฝ้าหมดเลย เวลามองดูไม่เห็นแผ่นสังกะสีมันก็จะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนที่เห็นแผ่นสังกะสีมันก็จะอาจจะดูแบบเฮ้ยบ้านแผ่นสังกะสีอะไรเงี้ย แต่พอปิดฝ้าแล้วมันก็จะดูดีขึ้นนะครับนี่ฝ้าภายในห้องโถงก็จะเป็นฝ้า2ระดับนะครับ เราก็จะใส่ไฟซ่อนให้ด้วยนะครับ ห้องโถงเราก็ห้องโถงกว้าง ห้องครัวเราก็ทำฝ้าฉาบฝ้าไว้แล้วนะครับ ด้านในเนี่ยทั้งของทั้งแรงค่าฝ้าเนี่ย220 บาทนะครับด้านใน ห้องเก็บของก็ต้องมีฝ้านะครับ ห้องเก็บของเนี่ย ก็ขนาดกำลังพอดีนะครับ วงกบประตูก็ใช้เป็น WPC หมดนะครับ ทุกบาน ฝั่งขวาเป็นห้องนอนใหญ่เดี๋ยวช่างกำลัง ติดกระเบื้องห้องน้ำอยู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนของห้องนอน อันนี้ก็ ห้องนอนเล็กก็ทำฝ้าเสร็จแล้วนะครับ มีฝากสายไฟอะไรไว้ให้เรียบร้อย ไปดูข้างบ้านกันนะครับ ข้างบ้านก็กำลังขุดดินอยู่นะครับ ดูที่ดินแข็งมาก สงสารช่างอยู่เหมือนกันนะครับ ขุดจนจอบหักกันไปข้างหนึ่งเลย ห้องน้ำรวมเนี่ยคือเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาสุขภัณฑ์มาติด แต่ฝ้าก็ยัง ฉาบไม่เสร็จหมดนะครับเรารอเก็บขอบ อันนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ คือถ้าปูกระเบื้องเสร็จอลูมิเนียมติด1วัน บัวติด1วัน ประตูติด1วัน ก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าไฟก็ติดไม่นาน ส่วนของรั้วกำแพงนะครับ รั้วกำแพง ใช้เป็นอิฐบล็อกช่องลมนี่นะครับอิฐบล็อกช่องลมของเรา หนึ่งรั้วกำแพงก็ใส่ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หมดไปประมาณ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 3 18 1ล็อกใช้ไป18ก้อนนะครับ แล้วก็รางประตูนะครับ เราเทไปแล้ว กลัวมันงอ กลัวรถส่งของขี่เข้าขี่ออกแล้วจะมาเหยียบเหล็กงอนะครับ ต้องเทคานไว้ก่อน แล้วเราค่อยไปเทเชื่อมระหว่าง ตัวโรงรถกับตัวหน้าบ้านนะครับ เนี่ยพอฉาบเสร็จมันก็ดูดีนะครับ เริ่มดูดีขึ้น ภายนอกบ้าน นะครับ บ้านกว้างประมาณ20กว่าเมตรนะครับ พอบ้านหน้ากว้างมันก็เลย ได้บ้านที่ดูดีนะครับ แต่ถ้าบ้านหน้าแคบมันก็จะดูอึดอัด แต่พอหน้ากว้าง มันก็จะดูแบบโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนหมดเลยนะครับ มีพื้นที่เยอะเราก็เสียเงินซื้อหญ้ามาปลูกเยอะนะครับ เดี๋ยวเรารอดูฝ้านะครับ รอดูฝ้าว่าถ้าลงรถเสร็จภายนอกเสร็จแล้วก็พวกกล่องรางน้ำเสร็จมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ถ้าทาสีเสร็จเนี่ย ยิ่งสวยมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนด้านใน เราก็ เอาดินออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ดินเสมอกันหมดแล้ว ดินภายในโครงการเท่ากันหมดแล้ว แต่ส่วนของถนนเนี่ยต้องเอาออกอีกนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยมันต้องต่ำกว่าตัวบ้าน ให้มันเท่ากับตัวบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องต่ำกว่าตัวบ้านหน่อย น้ำจะได้ไม่ไหลเข้าบ้านนะครับ นี่ครับรั้วรอบโครงการของเรา แล้วก็ เราก็จะ ทำบ้านเดี่ยวทำบ้านตัวอย่างเสร็จ แล้วก็อาจจะทำถนนไว้ส่วนนี้นิดนึงนะครับ ให้บ้านตัวอย่างของเราเนี่ยมันดูสมบูรณ์แบบนะครับ มีถนน มีเสาไฟฟ้า มีคลองระบายน้ำนะครับบ้านถ้าสมมติว่ามีคนเกิดมาซื้อก็จะอยู่ได้เลยนะครับแต่มีคนอยากได้บ้านหลังนี้ขายไหมเราก็จะได้ขายให้เขาเลยนะครับแต่ก่อนจะขายได้มันก็ต้องมีถนนมีไฟฟ้ามีการขยายเขตประปานะครับถ้างั้นราคาขายมันจะได้น้อยนิดมากๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พามาชมโครงการ ก็วันนี้สรุปให้ฟังนะครับในเรื่องของ แผนงานโครงการนะครับถ้าขายสั่งสร้างไม่ได้ก็ต้องกู้เงินมาสร้างนะครับเพราะว่าจะใช้แต่เงินส่วนตัวนี่มีไม่พอนะครับเพราะว่ามันตั้ง8หลัง ถ้าสร้างหลังเดียวมันก็พอได้นะครับแต่ถ้าสร้าง8หลังมันเหนื่อยนะครับมันต้องใช้เงินเยอะนะครับแล้วเราจะหมุนเงินไม่ทันมันจะแย่นะครับ ก็เลยต้องกู้มาสร้างนะครับแต่ถ้ามีคนซื้อสั่งสร้างเราก็จะไม่ต้องไปกู้เงินนะครับ เรารอดูไปอีกทีละสเต็ปนะครับเราค่อยพัฒนาแก้ไขกันไปนะครับผม